โอเค สวัสดีด้วยนะครับผม อยู่ผมนุกนะครับ พิเศษใส่ไข่เหมือนเดิมครับ วันนี้มาหาเดิน street ปลากระสูบนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ วัดสวนส้มนะครับ สำหรับใครจะมาก็ มาจอดรถตรงนี้ได้ครับ แล้วก็เดินเลาะเข้ามาเลย นี่ครับ แล้วก็จะเป็นทางเดินแบบนี้ครับ ช่วงนี้ก็เข้าอากาศหนาวนะครับ หาตกกระสูบแก้หนาวนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นเขตอภัยทานอยู่นะครับ นี่ครับ ช่วงหน้าโรงเรียน ไปถึงนู่นครับ เดี๋ยวเราก็เดินไปให้พ้นเขตอภัยทานก่อนนะ ไป อื้อหือโดน โดน มีไซส์ด้วย มีไซส์ด้วย เฮ้ย เข้าต่อ โอ้โห ออกมา โหหลุด ผมมีไซส์ด้วยนะครับ มันพาไปผ่านต่อ อื้อหือเสียดายจัด แม่วันนี้ผักเยอะนะครับ เดินมาสุดทางแล้วเนี่ย ไม่ค่อยมีที่ให้หย่อนเลยนะครับ ได้ตัวเดียว นี่ไงโดน โอ้โห หลุด อะไรครับนี่เฮีย อื้อหือโดน โดน นี่ มาแล้วครับผม มาแล้วครับผม หนึ่งแต้ม ไม่แต้มสองแล้ว นี่ครับ อันนี้ไซส์ดีนะ ถ้าเป็นไซส์อย่างนี้ก็พอดึงเบรกออกนะครับ นี่ครับ ไซส์ประมาณขีดสองขีดเนี่ยนะครับ ไซส์นี้กำลังดีนะ ที่เนี่ยกำลัง ถ้าไซส์นี้กำลังตกเพลินนะครับ นี่ กระสูบ โชว์ โดน นี่ไง มาแล้ว นี่ ป๊อปไม่กัดนะครับ กัดแต่ซิงกิ้งใต้น้ำครับ พี่เอาไหม ให้พี่ไปครับ พี่พี่ไปเลี้ยงใช่ไหม โอเค อื้อหือโดนโดน นี่ไง ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยไปพันพันอะไร <laughs> ปลายังอยู่แล้วเนี่ย แต่พันอะแต่ตอนนี้พันอะปลายังอยู่นะครับ ปลาอยู่แต่พัน ออกมาออกมานี่ เหนียวปลาอยู่นั่น ต้องให้ปลามันดึงไปนะดึงเบ็ดไปโอเค ออกมาฝั่งนี้สิเพื่อนให้ปลามันดึงลงไปนะเพราะว่ามันมีรากบัวอยู่เนี่ย มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เฮ้ไปฝั่งนู้นอย่างเดียวเลยครับ เฮ้ยเอาหลุดแล้วไปหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้โหมา มาเลยโอ้โหใช้ดีนะครับเนี่ย นี่ โอ้โหกัดป๊อปนะครับตอนแรกผมตีไปแล้วรอบนึงนะผ่านไป มันไม่ยอมกัดนะมันว่ายผ่านต้องกลับมาซ้ำนี่ติดปากเหนียวครับ รู้สึกว่า ตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ใสดี ค่อนข้างตึงไป โชว์ แข็งแรงอยู่นะเพราะว่า มันติดแค่ปากเหนียวนะครับไปหาใหม่ โดนแล้วโดนแล้วนี่ไง ไอ้ออกแล้วปลามีครับแต่ตัวเล็กเอ้า ปลาอยู่ปะเนี่ย ปลาอยู่เนี่ย ปลาก็อยู่ บัวก็อยู่ อู้ถอนบัวมาก่อนนี่ไงปลาตัวเท่าเมี่ยงเลยนะครับ นี่มันตัวขนาดนี้นะ ป๊อปมันเลยไม่กัดนะครับตัวมันเล็กจัด เล็กจัดป๊อปไม่กัดถอมเพียวจัดเลยนะครับกระสูบขีดไปได้ ชู มันกัดนะ นี่โดนแล้วโดนมาแล้วครับ มาแล้วครับผม กระสูบจิ๋วนะครับ เหยื่อเล็กปลาเล็กนะ มันต้องโดนนะครับ popper ไม่กัดนะครับต้องอย่างเงี้ยแหละ ใช้ดำตื้นเอาเรียบร้อยเต็มเงี้ยงโฉบ นี่ครับโฉบ ผลของการโฉบ เรียบร้อยปล่อยนอก จุ่ม นี่มาแล้วมาแล้วโดนแล้ว โดนแล้วนี่ไงมาอีกหนึ่งครับ ไล่มาแต่ตรงนู้นเลยนะนี่ไงเชาะ สายเท่าเลยครับ ติดปากเหนียวอย่างนี้ก็ไม่มีหลุดครับ นี่ครับเท่ากับเมื่อกี้ไหม ไปข้างนอกชุบ ผมมาแก้แค้นแล้ว เออมันหลุดไปนะครับมันหลุดไปเมื่อตอนเช้านะ มันต้องโดนแน่ เราจะนวดจนกว่ามันจะกัดโดน โดนแล้วโดนแล้วนี่ไง เอาว่ะกว่าจะโดนนะครับ โอ้มาแล้ว อย่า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  เดี๋ยวนะ ติดเยอะปะ ไซส์ดีอยู่นะเนี่ย ประมาณ สองขีด ขีดสองขีด ยกเลย ยกได้นะครับ พี่ชูบเนี่ยปั่นขึ้นมาเลยอ่าไซส์ดีนะ นี่ครับ กระสูบไซส์อย่างนี้ค่อยได้ตึงหน่อยนะไม่ใช่แบบไซส์เล็กๆจิ๋วๆไซส์อย่างนี้ ค่อยได้เรื่องหน่อยนะครับ ไป รุ่นโชว์ โดนไปเลย โอ้โห มาว่ะโดนว่ะ มาโอ้โหไปเลย ปลาอะไรครับเนี่ย กระสูบนะครับ เอ้ มาขึ้นมา อื้อหือเพิ่ง ขึ้นตรงนี้แหละ <laughs> ตีจนโดนนะครับ ไม่ติดปากซะด้วยไง ติดหัวนะครับว่าทำไมวิ่งปี๊ดเลย แหมมันไปโฉบอีท่าไหนก็ไม่รู้นะครับ เหยื่อติดหัว ไซส์ก็ประมาณ สามสี่ขีดนะ เดี๋ยวมันไปโฉบอีท่าไหนไม่รู้ครับเบ็ดติดหัวอย่างเงี้ยนะ โอเค เบ็ดติดหัว นี่ครับตัวสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะ โอเคจบแบบสวยงามนะครับ